สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy นะคะ วันนี้พี่จอยขอพักเรื่องของเหรียญแล้วก็เรื่องของ บอนสีนะคะ วันนี้พี่จอยมาตะลุยกรุงนะคะ วันนี้พี่จอยเข้ากรุงเทพแล้วก็มาตามนัดคุณหมอนะคะ เลื่อนนัดมานานมากๆเลยหลายครั้งหลายหนนะคะ
มันต้องซื้อกลับบ้านอย่างเดียวอ่ะมันจะนั่งทำไม
ตั้งแต่มีโรควิบวับมาไม่ได้มากรุงเทพเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าวันนี้เรามาตะลุยนะเข้าห้างตะลุย ช็อปตะลุย กินเลยทีเดียวนะคะ วันนี้พี่จอยมีเพื่อนมาด้วยนะ
มีเครื่องใช้ไฟฟ้าลดราคา
ก็พอดีเลยนะคะ เดินกันจนขาลากเลยนานๆเนาะบ้านนอกเข้ากรุงนะคะ
โรบินสันนะ
บ้านนอกเข้ากรุงยังไงก็
อันนี้ฝั่งโรบินสัน
เราต้องสู้ให้ได้นะคะ เดินกันจน รอบห้างเลยทีเดียวนะคะ ได้ของมาบ้างไม่ได้บ้าง ได้ของกินบ้าง แล้วก็ ถูกใจก็ซื้อนะคะ โอ้ยมาห้างแต่ละทีนะ ถ้าไม่มีเงินคงไม่ไหวแล้ว นะคะ อันนู้นก็อยากซื้อ อันนี้ก็อยากได้นะคะ เยอะแยะไปหมดเลย ของกินอันนี้ก็น่ากิน อันนี้ก็ อยากกินอะไรประมาณนี้นะ
ก็ไปฉีดวัคซีน
กิเลสมันเยอะนะคะ กิเลสมันเยอะเข้าห้าง
มาทางนี้มาทางนี้
เพื่อนๆทุกคนก็คงเหมือนพี่จอยเนาะ
อันนู้นทางออกแล้วอ่ะ
อย่างพี่จอยบ้านนอกเข้ากรุงนะคะ บ้านนอกเข้ากรุงนานๆทีเข้ากรุงทีก็
แกงไตปลา
โอ้โห ตื่นตาตื่นใจพอสมควรเนาะ ถึงแม้ว่าในห้างวันนี้ก็ผู้คนก็ไม่ได้เยอะมากมายเท่าไหร่นะคะ แต่ เราก็ถือว่า
ออกแล้วอ่ะ
สนุกสนานพอสมควรนะ ใช้เงิน
อันนี้นี่มันชั้นบนสุดเราไปนู้นนู้นนู้นถูกแล้วไปทางนู้นถูกแล้ว
พอคันมือยุบยุบยิบยิบบ้าง <chuckles> ประมาณนี้นะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋า บางช่วงบางที่บางตอนก็ยังโล่งๆอยู่เนาะ เพราะว่าพี่จอยไปยืนรอห้างเปิดตั้งแต่ 9:30 นะคะ กว่าห้างจะเปิดก็รออีกครึ่งชั่วโมงประมาณนี้
ไม่เคยไปซื้อโทรศัพท์นะ Oppo
ก็ผู้คนยัง ไม่ค่อยมีนะคะ
อันนี้โทรศัพท์มัน
ก็ให้ชมบรรยากาศ
แถวนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์
ในห้างนะคะ
ไปชั้นหนึ่ง
คือเป็นห้างแฟชั่นไอแลนด์นะคะ หรือว่าแฟชั่นไอแลนด์นะคะ จะประมาณนั้นใครแล้วแต่ใครจะเรียกเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนชมบรรยากาศนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่จอยด้วย แล้วก็กดติดตามด้วยนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋า เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อน
ขายดีที่สุด โทรศัพท์
ใช่
ๆ สวัสดีจ้า
ไม่มีนะฝั่งนี้ แล้วเสื้อผ้าที่มันขายมันอยู่ทางไหนวะ
มันอยู่ชั้นนู้นเปล่า
ไม่ใช่มันชั้นบนสุดนะเมื่อก่อนแต่ว่ามันย้ายไปหมดแล้ว ย้ายไปหมดแล้วมั้ง เนี่ยซัมซุง ขายได้ตลอดเวลาเนาะ ห้างนู้นนะ ถ้าไปห้างนู้น ห้างนู้นใหญ่อะ ห้างฝั่งนู้นน่ะ ใหญ่ตื่นตาตื่นใจเลยไปดูตรงนี้ก่อน
ก็เราก็มาถึงกันหน้าบอกคุยเหรอปุ๋ยกินได้ไหม
เออ ไม่มีเหรอ นี่อะไร นี่โหลดโดยไม่ต้องรอหน้าร้าน สั่งของกินเลย ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว ออกแล้วนะ เนาะออกแล้วเนาะ
จะกลับบ้านแล้วใช่ไหม
ลงละต่ำลงล่างสุด ลงตรงนั้นอะลงทางลงเมื่อกี้ที่ถ่ายรูปอะ มันไม่มีอะ เมื่อก่อนมันจะมี ขายเสื้อผ้าขายอะไรเนี่ยเมื่อกี้ที่เราจะเข้ามา
จะขึ้นเนาะ
จะซื้ออะไรไปกินตรงนั้นก็ได้ นั่งกินเล่น หิวเปล่า แพ็คละ100
อะไร
ฮะ มีของกินไปนั่งกินนะ ข้าวหมกไก่ ถามว่าหิวไหมก็ไม่หิว แต่เดี๋ยวมันสักพักมันจะหิว นี่อะไร
เจ้าโกไอ้นี้ไงไอ้กุยช่าย
อ๋อ ไปดูสิมีอะไรน่ากินนะไปนั่ง หาโต๊ะนั่งกิน กินเล่นๆก็พอมั้ง
ฮะ
ว่านั่งกินเล่นๆนะพวกยำพวกอะไร
หาที่นั่งไม่ได้เลย